ทั้งศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูและสายมูทั้งหลายต่างก็เชื่อว่า ในโลกยุคโบราณ โลกแบ่งเป็นสามชั้น อันได้แก่ชั้นสวรรค์ ชั้นพิภพและชั้นบาดาล ชั้นสวรรค์นั้น นอกจากมีพระอิศวรเป็นประมุขของเทพทั้งหลาย โดยมีเทพอื่นๆ ประกอบไปด้วยนางฟ้า เทวดาและยักษ์ทั้งปวง คือบริวารของพระอิศวร สำหรับยักษ์ถือเป็นเทพชั้นต่ำ มีหน้าที่รับใช้เทพอื่นๆตามที่พระอิศวรนั้นมอบหมาย ในกาลครั้งหนึ่ง มียักษ์ตัวหนึ่งชื่อว่านนทการ มีหน้าที่เฝ้าสวนดอกไม้ของเขาไกรลาศ ซึ่งเป็นสวนปลูกดอกไม้นานาชนิด โดยมีนางฟ้าสุดงดงามชื่อมาลี มีหน้าที่เก็บดอกไม้บูชาพระเวท วันหนึ่ง ขณะที่นางฟ้ามาลีกำลังทำหน้าที่เก็บดอกไม้ ยักษ์นนทการเห็นนางเข้าก็เกิดรักมีใจเสน่หา จึงได้ทำการหยอกเย้านางฟ้าอย่างบังอาจ นางฟ้ามาลีรู้สึกไม่พอใจ จึงนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปฟ้องพระอิศวร ทำให้เจ้าสวรรค์โกรธกริ้ว จึงได้สาปให้ยักษ์นนทการเกิดเป็นควายขาวมาเกิดที่โลกมนุษย์ และจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อถูกบุตรชายฆ่าตาย หลังจากยักษ์นนทการไปเกิดเป็นควายป่าณหิมวัน โดยมีชื่อว่าทรพา ก็มีอิทธิฤทธิ์เป็นเจ้าแห่งควายในป่าใหญ่ มีนางกาสรห้าพันตัวตกเป็นเมียของทรพา สร้างความสุขสำราญให้แก่ควายขาวตัวนี้เป็นอย่างยิ่ง ครั้นเมื่อเมียตัวไหนตั้งครรภ์แล้ว ออกลูกเป็นตัวผู้ ก็จะถูกทรพาฆ่าตายจนหมด แต่แล้วมีนางกาสรสาวชื่อนิลา ได้ตั้งครรภ์กับทรพา แล้วนางแอบไปซ่อนตัวคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ที่ถ้ำแก้วสุรการ ลูกของนางนิลาเป็นควายดำ ร่างกายกำยำบึกบึนและแข็งแรงอย่างสุดอัศจรรย์ แต่นางนิลาจำต้องทิ้งลูกไว้ในถ้ำ หลังจากนางตั้งชื่อควายน้อยว่าทรพีแล้ว จึงได้ฝากเทวดาประจำถ้ำให้ช่วยเลี้ยงทรพี เทวดาก็รับปาก นอกจากจะรับเลี้ยงดูแล้ว ยังช่วยบำรุงรักษาสองเขา สี่ขาของทรพี ให้แข็งแกร่งเหนือกว่าควายทั้งทั่วพิภพ ส่วนนางนิลาก็ได้เล่าเบื้องหลังชาติกำเนิดของทรพีว่า เป็นลูกชายของทรพาให้เทวดาได้รับรู้ จากนั้นนางก็ได้กลับไปอยู่กับทรพาอีกครั้ง และแล้วกาลเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก เมื่อทรพีเติบใหญ่กลายเป็นควายดำหนุ่ม ที่มีพละกำลังแข็งแกร่งสุดขีดและมีฤทธิ์มากมาย หลังจากรู้ความจริงของชาติกำเนิดตนจากเทวดา ทรพีจึงได้ออกจากถ้ำเดินทางเท้าไปท้าสู้กับทรพา ก่อนฆ่าบิดาสิ้นชีวิต ทรพีได้ดุด่าทรพาก่อนฆ่าว่า ทรพาเอ๋ย เอ็งเป็นควายใจบาปหยาบคายฆ่าลูกตัวเองตายเสียมากต่อมาก กูก็เป็นบุตรในอุทรของเอ็งวันนี้หมายจะมาล้างชีวินเจ้าแล้ว จากนั้น ทรพีก็ขิดทรพาจนมอดม้วยสิ้นชีวิต นับตั้งแต่นั้นมา ทรพีก็กลายเป็นอัศวินควายดำ ที่สุดกำแหงหาญ นอกจากเริงสุขกับนางกาสรมากมายหลายพันตัวแล้ว ยังได้เที่ยวระรานสัตว์ป่าทั้งปวง ได้รับความเดือดร้อนที่สุด ก็ไปท้ารบกับเทพเจ้าหิมพานต์ เทพแห่งหิมพานต์กลับปุ้ยใบ้ ให้ไปสู้กับเทพภูเขาเบญจ เทพคีรีทั้งห้ากลับปัดให้ไปราวีกับเทพสมุทร เจ้าแห่งแม่น้ำก็บอกว่า ทรพีให้ไปท้ารบกับพระอิศวรแห่งเขาไกรลาศจึงจะสุดเท่ ทรพีจึงได้ไปท้ารบกับพระอิศวรเจ้าแห่งเทพทั้งหลายแต่ถูกราชาแห่งเทพชี้หน้าดุด่าสุดระห่ำ ไอ้ทรพีอย่าประด้างใจพาล ไอ้ชาติเดรัจฉานทรลักษ์ ฆ่าพ่อแล้วยังมิหนำ ยังจะเอาคอมารอจากข้าตัดหัวเจ้า มึงจะสู้กับกูนั้นมันไม่คู่ควร กูขอสั่งมึงให้ไปสู้กับพญาพาลีอัศวินวานรแห่งเมืองขีดกินโนน หลังจากทรพีถูกพระอิศวรไล่ให้ไปสู้กับพญาพาลีที่เมืองขีดขิน ควายดำผู้มากฤทธิ์จึงได้เดินทางไปท้าสู้กับเจ้าวานรทันที ทั้งสองต่อสู้กันตั้งแต่เช้าจนตะวันตกดิน ก็ไม่มีใครแพ้หรือชนะให้แก่อีกฝ่าย พาลีจึงระพึงในใจว่า ควายดำตัวนี้ช่างมีฤทธิ์เดชมากมาย เห็นทีจะต้องใช้แผนสองในการรบ คือหลอกล่อให้เดินทางไปสู้กันในถ้ำสุรการ อันเป็นที่เกิดของทรพีเพื่อจะได้ค้นพบความจริง ความแข็งแกร่งของทรพีเกิดจากอำนาจอะไร ดังนั้นพาลีจึงขอพักการต่อสู้แล้วต่อรองว่า พรุ่งนี้สู้กันใหม่ในถ้ำสุรการอันเป็นถิ่นของเอง ทรพีจึงได้รับคำท้า ได้เลยเจ้าลิงเผือก ไอ้ลิงขาว พรุ่งนี้กูจะฆ่าเอ็งให้ได้ วันรุ่งขึ้น ณ ถ้ำสุรการ ทั้งทรพีและพาลีก็เริ่มสู้กันตั้งแต่เช้า โดยผลัดกันรุกและผลัดกันรับอย่างสุดมัน จนการราวีราวีผ่านไปถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ก็ยังหาผู้ชนะไม่ได้ ในที่สุด พาลีก็เกิดฝาแลบในสมองอีกครั้ง โดยเกิดความเชื่อว่า จะต้องมีเทวดามากฤทธิ์เป็นผู้อารักษ์ให้ทรพีแข็งแกร่ง พาลีจึงแกล้งถามทรพีว่า กูขอถามเอ็งเจ้าควายเปลี่ยว เทวดาองค์ไหนเป็นผู้ให้กำลังแกร่งแก่เอ็งจึงได้ดุดันได้เช่นนี้ ทรพีเป็นควายที่มีความโอหังและหยิ่งยโส รวมทั้งอวดดี จึงตอบออกไปว่า ไม่มีเทวดาองค์ไหนให้ฤทธิเดชกูทั้งสิ้น ตัวกูเองต่างหากที่มีฤทธิเดชด้วยสองเขาและสี่ขาที่แกร่งกว่าใครทั้งพิภพ ดังนั้นกูจะสำแดงเดชอีกครั้ง เอาชีวิตมึงให้ได้ พาลีลิงปากไวจึงได้ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกไปในทันใดว่า เทวดาเอ๋ยเทวดาจ๋า เทวดาองค์ใดที่สิงอยู่สองเขาและสี่ขาของควายอกตัญญูตัวนี้ ท่านเทวดาจะอยู่ช่วยมันไปใหญ่ให้เสียชื่อ เพราะมันไม่ได้สำนึกถึงบุญคุณและคุณงามความดีของท่านเทวดา ที่ได้ไปช่วยมันแม้แต่น้อย เทวดาทั้งสี่ที่รักษาสองเขาและสี่ขาของทรพีได้ยินเช่นนี้ ก็เกิดน้อยใจขึ้นมาฉับพลัน ต่างก็ออกจากร่างของเจ้าควายทรพีอย่างไม่ชักช้า ทำให้ทรพีมีกำลังถดถอยลงอย่างรวดเร็ว ในที่สุดเจ้าลิง พาลีก็ได้รุกหนักเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการใช้มือซ้ายหักเขาควาย ใช้มือขวากำดาบจ้วงแทงทรพีจนตาย ทันทีที่ทรพีถูกสังหาร ทันใดนั้น เทวดาทั่วทั้งป่า ทั้งป่าน้อยป่าใหญ่ ต่างก็ร้องแซ่ซ้องสรรเสริญพาลี เจ้าลิงเจี๊ยกเจี๊ยกดังกึกก้องทั่วป่า ที่สามารถฆ่าควายอกตัญญูตัวนี้จนสิ้นชีพ นับตั้งแต่นั้นมา มนุษย์คนใดที่เป็นคนอกตัญญูด้วยการทำปิตุฆาต จึงถูกชาวบ้านและชาวเมือง พากันก่นด่าว่าเป็นไอ้ทรพี